สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับ อาหารกล่องนะครับ อุ่นร้อนในตัวไม่ต้องใช้ไมโครเวฟนะครับ Heat and Eat Box นะครับ เป็นอาหารสูตรสำเร็จนะครับ ที่ทำบรรจุภัณฑ์มาในกล่องอย่างดีนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ออกสีดำสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งบรรจุมาเรียบร้อยนะครับ เราจะลองมา รีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น นะครับยี่ห้อชิมดูนะครับ แกะออกมาก็จะมี วิธีรับประทานนะครับ วิธีการทำการอุ่นนะครับ ข้าวก็จะห่อนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับห่อเป็นแพ็คมาอย่างดีนะครับ สวยงาม มีช้อนนะครับ แล้วก็มีถุงน้ำนะครับ แล้วก็นะครับซองร้อนนะครับ ซึ่งจะเป็น นะครับ ก็เหมือน เวลาเราเติมน้ำนะครับ ก็จะเกิดไอความร้อนขึ้นนะครับ จากซองอันนี้นะครับ ก็ลองครับ การอุ่นก็ง่ายๆครับ ฉีกนะครับ ซองร้อนออกวางด้านล่างนะครับ สีขาวๆด้านบนนะครับ แล้วก็ ฉีกซองอาหารนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ มีพะแนงมีนะครับ มัสมั่นนะครับ มีไก่ผัดขิงนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรนะครับ ใช้ มีดนะครับ ตัดไม่ออกต้องใช้กรรไกรนะครับ ก็เทลงไปนะครับ ในกล่องนะครับ ซึ่งมี ถุงร้อนนะครับ วางอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็วางอาหารลงไปครับ การอุ่นกินง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้เวฟนะครับ คล้ายๆเรชั่นของทางทหารนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมีเฉพาะข้าวกับข้าวนะครับ ของทหารเรชั่นนะครับ เวลาออกเดินทางไกลหรือไปรบไปสงครามนานๆนะครับ ก็จะ มีแบบสำเร็จรูปนะครับ แพ็คไปกินในกระเป๋าสามารถอุ่นได้นะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ อาหารกล่องนะครับ พกพาได้สะดวกนะครับ ทุกที่ไม่ต้องใช้ไฟนะครับ แค่ฉีกนะครับ น้ำออกนะครับ ใส่ซองความร้อนด้านล่างนะครับ อุ่นข้าววางลง ปิดฝานะครับ 5-10 นาทีนะครับ ก็รอนะครับ เปิดออกมาก็พร้อมรับประทานได้นะครับ ขั้นตอนการทำการ ใช้ก็ง่ายๆครับ มีวิธีการบอกหมดนะครับ ไม่ยากครับ5ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็ง่ายๆครับ เปิดพลาสติกออกนะครับ บนถาดข้าวนะครับ แล้วก็เทแกงลงนะครับ อันนี้เราก็แกะ ให้ดูก่อนนะครับ ข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับ
เริ่มเผ็ดกันดูดิเขาทำอะไร
แกะออกมาจะค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะยังไม่ได้อุ่นนะครับ
ถอยมาถอยมา
ต้องอุ่นให้เกิดไอความร้อนขึ้นมานะครับ
ดู เอาอาหารเทใส่เขาก่อน
เมื่อเกิดความร้อนจะทำให้ข้าวนิ่มขึ้นนะครับ ก็เหมือนอุ่นข้าวอุ่นแกงครับเหมือนอุ่นเวฟนะครับแต่ว่าเราทำได้สะดวกนะครับทุกที่นะครับ เหมาะสำหรับพกพานะครับในการเดินทางไปทางไกลๆเดินทางท่องเที่ยวนะครับขึ้นป่าขึ้นเขานะครับไม่มี ไฟแช็กไม่มีไฟนะครับเราก็ใช้วิธีนี้ครับ ง่ายๆสะดวกนะครับ ได้กินอาหารกล่องนะครับที่ร้อนนะครับ สามารถทำได้ทุกที่นะครับฝนตกนะครับหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับ เมืองไทยต่างประเทศก็สามารถอุ่นกินได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งจะ สีขาวๆนั่นก็จะเป็นซองนำความร้อนนะครับกระดาษนำความร้อนนะครับก็ เขาจะมีส่วนผสมอะไรนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับก็ลอง ถ้าสงสัยนะครับท่านใดที่ซื้อไปลองรับประทานก็ลองแกะดูนะครับ อันนี้อุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณ10
เปิดมันท่านได้เบิดความร้อน
นาทีนะครับเปิดดูนะครับ
เอายกออกลงกล่อง
ความร้อนก็ยังมีอยู่เลยนะครับเนี่ย
มันยังเดือดว่าน้ำหมดเลย
ต้องใช้มือใช้
ก่อนนี้เลย
ถ้ามือจับก็ต้องใช้นะครับความระมัดระวังนะครับ
ป๊าด
ถ้ามีอะไรคีบขึ้นมานะครับก็ใช้
อันนี้อยาก
ยกขึ้นจับสองข้างได้ล่ะจับสองข้าง
ตัวช่วยได้นะครับเพราะว่า
ตอนนั้นคุณลังว่ามันไอมันออก
หลังจากเราเทน้ำลงไปนะครับในซองความร้อนแล้วก็จะเกิดความร้อนนะครับ
โอ้ถุงมันเป็นระเบิดเหรอ
เดือดขึ้นมานะครับมีควันมีอะไรด้วยนะครับซองนี้นะครับ
เอาไปได้ไหมครับบาเดียวเอาไปครับ
ข้างในจะเป็น บรรจุอะไรนะครับก็ยังไม่มี
ถุงระเบิดตุ้มเลย
ไม่ได้ไปได้กินอีกครับ
ข้อมูลนะครับยังไม่ได้
สั้นน้ำมันร้อน
ตรวจสอบว่ามีอะไรนะครับแต่สามารถทำความร้อนนะครับ
เจอน้ำหอมมาใส่คุณผม
ก็เปรียบเสมือนถ่านนะครับให้ความร้อนได้นะครับ
มันบ่สุก
มันไม่เห็นควันดอก
แต่เราไม่
มันบ่ทันได้ความร้อนเลย
จำเป็นต้องไปใช้ไฟนะครับ
ไม่เห็นควัน
เทน้ำลงนะครับ
ไม่เห็น
บ่สุก
ก็จะเกิด
ดอกยกทางไล่ขา
กระซ่าง
ปฏิกิริยานะครับ
ไม่เห็นควัน
ทำให้เดือดขึ้นมาทำให้เกิดความร้อนนะครับข้าวเราก็นิ่มขึ้นนะครับอาหารก็เกิดความร้อนสามารถพร้อมรับประทานได้ครับ
ปิดฝาไหม